ในช่วงต่อไปครับเราจะไปติดตามดูบทบาทและหน้าที่ของสภาเกษตรกรแห่งชาติกันครับ
ช่วงกูรูเกษตร
สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นหน่วยงานที่ให้หลักประกันเรื่องสิทธิเสรีภาพในการคุ้มครองรักษาผลประโยชน์เกี่ยวกับการผลิตและการตลาดเพื่อให้ผลิตผลทางการเกษตรได้รับผลตอบแทนสูงสุดนะครับและมีสภาสำหรับเกษตรกรในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับตลอดจนเสริมสร้างสมานฉันท์ของเกษตรกรทั้งประเทศทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งและมีการรวมตัวกันอย่างเป็นเอกภาพนะครับโดยการสร้างเครือข่ายเกษตรกรนอกจากนี้ครับเกษตรกรก็ยังสามารถจะทำแผนแม่บทเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณากำหนดนโยบายให้สอดคล้องกับความต้องการและสภาพปัญหาอันแท้จริงรวมทั้งให้เกษตรกรได้รับการพัฒนาส่งเสริมให้ได้รับความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรกรรมในด้านต่างๆด้วยแหละครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้กันเลยครับ
สภาเกษตรกรทำงานหลักๆอยู่สองด้าน นะครับด้านแรกก็คือเป็นตัวแทนของเกษตรกรนะครับ ทำหน้าที่ในการรวบรวมเกษตรกรให้เป็นเอกภาพแต่ละสาขาการผลิตเช่นเกษตรกรผู้ปลูกยางเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มเกษตรกรสาขาปศุสัตว์และอื่นๆเป็นต้นนะครับรวบรวมเพื่อที่จะได้ช่วยกันคิดช่วยกันอ่านนะครับเรื่องของนโยบายทั้งหลายมีแนวทางอยู่สองแนวทางสำหรับเกษตรกรแนวทางแรกก็คือให้เกษตรกรเนี่ยพัฒนาการผลิตของตัวเองโดยไม่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐมีคำถามว่าเกษตรกรเนี่ยทำอะไรกันได้ในขณะที่ไม่มีนโยบายอะไรที่ตรงไปถึงเขาเกษตรกรก็จะประชุมหารือกันร่วมคิดร่วมอ่านร่วมทำกันมีความคิดดีๆเกิดขึ้นมากมายสำหรับการหารือกับตัวแทนเกษตรกรทั้งหลายในทุกสาขาการผลิตไม่ว่ามันสำปะหลังข้าวโพดปาล์มยางพาราปศุสัตว์หรือแม้กระทั่งการประมงเช่นก็มีการเสนอความคิดดีๆมากนะครับได้มีการพูดถึงแนวทางการปรับตัวของเกษตรกรเอง นะครับเพื่อจะเอาตัวรอดในท่ามกลางวิกฤตวิกฤตการณ์ในระหว่างนี้
บทบาทของสภาเกษตรกรแห่งชาติมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับทั้งในฐานะของสภาเกษตรกรและฐานะพี่เลี้ยงของเกษตรกรทั่วประเทศครับเป็นแหล่งรวมองค์ความรู้ในภาคการเกษตรเป็นศูนย์รวมของตัวแทนเกษตรกรในทุกภาคส่วนครับ
แนวทางที่สองที่เราเป็นหน้าที่หลักโดยกฎหมายก็คือการเสนอนโยบายกับรัฐบาลหลังจากที่ได้แนวคิดเนี่ยที่เป็นทางออกแล้วไม่ใช่มีแต่ปัญหานะครับมีทางออกด้วยเราก็จะสรุปเป็นเอกสารขอเชิญตัวแทนเกษตรกรที่เกี่ยวข้องมาหารือกันเพื่อจะสรุปสรุปแล้วก็ประมวลทั้งหมดเนี่ยเสนอไปที่รัฐบาลโดยเสนอไปที่ท่านนายกรัฐมนตรีและก็กระทรวงที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้รับทราบว่าแนวทางที่เกษตรกรเห็นว่าควรจะไปทางออกสำหรับการผลิตของการเกษตรแต่ละสาขาเนี่ยมีทางใดบ้างเพราะฉะนั้นในแนวทางหลักๆเนี่ยก็จะมีสองแนวทาง นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราโดยกฎหมายเนี่ยให้เราต้องทำก็คือต้องทำแผนแม่บท ของเกษตรกรในแต่ละสาขาการผลิตโดยทำจากล่างสู่บนเช่นไปรับฟังความคิดเห็นจากตำบลทุกตำบลเพื่อจะประมวลเป็นแผนของ ตำบล เป็นแผนของจังหวัด หากว่าเป็นประเด็นใหญ่พอก็รวบรวมกันเป็นแผนชาติได้ ในระหว่างนี้เนี่ยเราได้ทำแผนแม่บทเสร็จสิ้นแล้ว อยู่ในระหว่างการรวบรวมและสังเคราะห์เนี่ยเพื่อจะนำเสนอรัฐบาลต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือมีอยู่ด้านหนึ่งก็คือทำงานกันเองกับระหว่างเกษตรกรด้วยกันเอง อีกด้านหนึ่งก็คือทำงานกับรัฐหรือกับรัฐบาลหรือกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง นอกจากเกษตรกรเองเนี่ยได้เรียนรู้เพื่อปรับตัวเองที่ดีมากแล้วเนี่ยก็ยังได้เอาความรู้ที่เขาทำมาทั้งชีวิตเนี่ยเอามาเสนอเป็นความคิด เพื่อจะเสนอรัฐบาลเนี่ยให้รับไปเป็นนโยบาย ซึ่งก็น่ายินดีที่รัฐบาลได้รับความคิดต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับไปหลายความคิดมากจนกลายเป็นแนวทางและเป็นนโยบายรัฐบาล เช่น เรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องวิกฤตการณ์ด้านราคายางพารา เรื่องแนวทางที่รัฐบาลหยิบยกเอาไปประกาศเป็นแนวทางแล้วก็บัดนี้นะครับอยู่ในระหว่างการปฏิบัติการเนี่ยก็คือเรื่องการสร้างอาชีพเสริมในสวนยาง เรื่องการแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มของยางพาราโดยเกษตรกรเอง อย่างนี้นะครับเป็นความคิดเนี่ยโดยสภาเกษตรกรเนี่ยเป็นผู้นำเสนอไปถึงท่านนายก แล้วก็ในที่ประชุมคณะกรรมการยางธรรมชาติ ซึ่งผมเป็นกรรมการหนึ่งในนั้นด้วย ก็ได้นำเสนอความคิดนี้ไป ท่านนายกรัฐมนตรีและกรรมการทั้งหลายเห็นว่าน่าจะเป็นทางออกได้ ก็เลยให้กระทรวงเกษตรเนี่ยเป็นคนทำแผนในการปฏิบัติการ
สภาเกษตรกรแห่งชาติเป็นสถาบันหลักของเกษตรกรมุ่งสร้างความเป็นธรรมและความมั่นคงในอาชีพเกษตรกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับคุณผู้ชมหรือเกษตรกรท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับที่ผู้แทนเกษตรกรหรือสภาเกษตรกรในทุกจังหวัดใกล้บ้านท่านครับและทั้งหมดนี้แหละครับคือเนื้อหาสาระข่าวสารในแวดวงเกษตรที่ทางรายการเกษตรอาสานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามชมรายการเกษตรอาสาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสวัสดีครับ